สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ Kawasaki Z900 นะครับ SE นะฮะปี 2017 คันนี้กันนะครับ มาต้องบอกกันเลยว่ารถคันนี้เนี่ยของแต่งนี่จัดเต็มทั้งคันดูท่อสิครับ ไทเทเนียมนะครับแบบ Full System นะครับแต่ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีนะครับและราคาถูกกว่า 130 คันนะครับผมร้านพี่ตีเนี่ยมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันนะครับเครื่องยนต์และระบบไฟเนี่ย1 เดือนเต็ม ในกรณีที่เกิดการเสียหายต่อเครื่องยนต์และระบบไฟนะครับพี่ตีเนี่ยกล้าเปลี่ยนและเคลมให้ทันทีนะฮะ ร้านเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศนะครับที่สำคัญเรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่ารถคันนี้เนี่ยจะวิ่งมาเท่าไหร่ มาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ 1296 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะนี่ฮะ ของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนี่ครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG นี่ครับไล่น็อตสีทองนะครับ นี่ครับกุญแจให้มาครบ2ดอกเลยนี่ครับประกับคันเร่งเดิมๆปลอกแฮนด์เดิมนะครับแทบไม่สึกเลยครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับสามารถปรับระดับได้นะฮะที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับมาพร้อมกับนี่ครับกันถังคาร์บอนแท้เต็มใบ นะเบาะนั่งแต่งนะครับนี่ฮะลายธงชาติอิตาลีนะครับ หนังเดินนะครับเดินได้สวยงามไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีฝาครอบเบาะมาให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของด้านหน้านี่เป็นชิวหน้าแต่งนะครับอันนี้ไม่ใช่ชิวหน้าแต่งจากศูนย์นะแต่เป็นชิวหน้าแต่งที่เบิกเข้ามาใหม่ ไฟเลี้ยวคู่หน้าครับเป็นแบบ LED นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับนี่ฮะยางหน้าหลังนี่เต็มๆนะครับยางหน้าหลังเต็มๆเลยครับใช้ได้อีกนานเลยฮะคันนี้ จานเบรกด้านหน้าครับนี่แทบไม่สึกเลยนะครับเป็นแค่รอยนะฮะกันล้มล้อหน้าเดิมจากศูนย์นะครับนี่กระบอกโช้คล่างด้านหน้านี่สวยครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับไล่น็อตสีทองทั้งคันคาลิปเปอร์เบรกด้านหน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้มสไลด์การ์ดหม้อน้ำแต่งจากศูนย์นะครับสำหรับรุ่น SE เท่านั้นนะครับนี่ดูคอท่อนะฮะวัสดุทำมาจากไทเทเนียมนะครับ Full System คำว่า Full System คืออะไรก็คือตั้งแต่คอท่อเนี่ยครับไล่ไปถึงปลายท่อนะครับเป็นไทเทเนียมแต่ Full System เลย นะฮะนี่ครับ การ์ดกันเครื่องนะครับด้านนี้นะครับมาติดรถมาจากศูนย์สำหรับรุ่น SE เท่านั้นก็ยังอยู่ครบนะฮะแข้งเครื่องเดิมๆนะครับสีเครื่องเดิมๆนะครับสวยๆไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีล้มนะฮะแต่ว่าไล่น็อตสีทองมาทั้งคันเลยนะครับนี่ครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับ โช้คหลังเดิมๆนะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันว่า ท่อ Firetorch แบบไทเทเนียม full system เนี่ยจะเป็นเสียงเนี่ยจะดุดันเล้าใจขนาดไหนมาฟังกันเลยครับ นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โห ทั้งสวยและก็ลั่นมากๆนะครับสำหรับไฟท้อตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ในส่วนของยางด้านหลังครับเห็นไหมครับนี่ครับล่องลึกๆเต็มๆ ใช้ได้อีกนานครับสภาพที่ 95% นะครับท้ายสั้นแต่งนะครับคันนี้ครับ นี่ฮะดูยางครับกลมๆเลยครับกลมๆนะครับแทบไม่เป็นเหลี่ยมเลยนะครับนี่ครับ ด้านท้ายสวยงามครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอน นี่ครับ โซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มเดิมสวยครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะ แกนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มเลยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับไล่น็อตสีทองมาทั้งคันจริงๆคันนี้ นี่ครับมือคลัตช์ตรงๆนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับนี่หัวโช้คเดิมๆสวยๆไม่มีรอยขันเลยนะครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆเห็นไหมครับ ไล่มาที่จานเบรกด้านหน้าครับแทบไม่สึกเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นี่ครับ สวยงามมากๆคันนี้พี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้ 90% นะฮะแล้วก็พร้อมของแต่งพร้อมท่อไทเทเนียมแบบ full system แบบนี้เอาไปเลยที่สำคัญเราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นที่ 29,000 สำหรับคันนี้ครับ อย่าลืมครับเรารับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับหากท่านใดที่สนใจ add ไลน์มาคุยกันได้เลยเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับ ที่สำคัญสำหรับใครที่จองภายในเดือนเมษายนนี้ รับไปเลยครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับคันนี้ครับรีบๆหน่อยละกันครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike นี้ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ